ตอนนี้โสดเนาะกลับมาโสด
ใช่ค่ะ
เออ
เหมือนไม่ได้คุยไม่ได้ปรับความเข้าใจอะไรแบบจริงจังอะไรเงี้ยจน มันก็อาจจะแบบเริ่มมีการแบบละเลยกันบ้างอะไรเงี้ยค่ะจนวันหนึ่งมันก็เป็นอย่างงี้
เราก็พยายามปรับกันสุดทางแล้วใช่ไหมคะ
ก็พยายามกันแหละนะคะ
ตอนนี้ถือว่าโอเคหรือยังกับสภาพจิตใจอะไรอย่างเงี้ย
สภาพจิตใจ
ก็อยู่กับตัวเองมากขึ้น
อ่ะตอนนี้สถานะพี่เบ้
เพราะมันมีข่าวมาสักพักแล้วอะไร
สถานะเหรอคะ
หลายคนยังไม่ได้ยินจากปากเรา
อย่างเงี้ยค่ะ ใช่
ค่ะก็ประมาณนั้นประมาณนั้นเลย
ก็คือตอนนี้โสดเนาะกลับมาโสด
ใช่ค่ะ
เออ
ขออนุญาตถามได้ไหมว่าแบบเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยทำไมทุกอย่างมันมีการเปลี่ยนแปลง
จริงๆ
มันก็เป็นมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าด้วยแบบนิสัยส่วนตัวของเราคือเราเป็นคนที่เหมือนโอเคกับทุกสิ่งอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบเหมือนไม่ได้คุยไม่ได้ปรับความเข้าใจอะไรแบบจริงจังอะไรเงี้ยจน มันก็อาจจะแบบเริ่มมีการแบบละเลยกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนวันหนึ่งมันก็เป็นอย่างงี้
เออจริงๆมันผ่านการคุยกันมาไหมครับพี่เบ้ว่าแบบมันน่าจะเราน่าจะไม่ได้ไปทางเดียวกันแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึก็คุยมาเรื่อยๆนะคะหมายถึงแบบมีการแบบพูดเรื่องนี้แต่ว่าไม่คุยกันต่อ
อ่า
มีแบบพูดขึ้นมาแต่แบบไม่ได้คุยกันต่ออะไร
เรียกว่าเหมือนแบบเป็นปัญหาสะสมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมพี่เบ้
ใช่ใช่
ระยะเวลาในการที่จะแบบตัดก่อนตัดสินใจอะค่ะมันนานไหม
ระยะเวลาเหรอคะก็จริงๆก็เป็นปีเหมือนกันนะมันก็จะมีช่วงแบบมีคุยแล้วก็มีแบบมีดีมีคุยมีดีก็จริงเหมือนปกติคนปกติทั่วไป
เราก็พยายามปรับกันสุดทางแล้วใช่ไหมคะ
ก็พยายามกันแหละนะคะ
ตอนนี้ถือว่าโอเคหรือยังกับสภาพจิตใจอะไรอย่างเงี้ยพี่เบ้
สภาพจิตใจ
ก็อยู่กับตัวเองมากขึ้นซึ่งจริงๆเราก็อยู่กับตัวเองมาตลอด <laughs> แต่ก็แค่แบบอย่างที่บอกคือพยายาม
เออ
balance ชีวิตมากขึ้นแล้วก็โฟกัสที่แบบ ความสุขของตัวเราเองอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนั้นมัน hurt หนักไหมครับตอนที่มีข่าวแรกๆเลยที่แบบมีเป็นข่าวลือออกมาอะไรอย่างเงี้ย
อะฮะ ก็มีเหมือนกันแบบปกติทั่วไปเลยแต่ว่าเราไม่ได้แบบเกลียดกันคือทุกวันนี้ก็ยังคุยกันอยู่ยังทำงานด้วยกันอยู่อะไรเงี้ยเป็นเพื่อน ที่ดีด้วยต่อกันค่ะ
อ๋อแสดงว่ายังมีธุรกิจมีอะไรที่ทำด้วย
แสดงว่า
มีทุกอย่างแบบโอเคมากๆค่ะ
กัน
ก็เรียกว่าจบด้วยดีใช่ไหมคะหมายความว่าคุยกันด้วยความเข้าใจ
ใช่
อันนี้แค่แบบว่าแบบห่างเพื่อปรับตัวหรือว่าแบบว่ามันสามารถกลับมาแบบเหมือนเดิมได้เลย
อันนี้ไม่รู้เลยจริงๆใช่
เพื่อนๆคนรอบตัวล่ะพี่เบ้ค่ะเขารู้กันอยู่แล้วไหมเหมือนอัปเดตกับเราตลอดหรือว่ารู้พร้อมกับชาวโซเชียลชาวเน็ตเลย
ก็จริงอะเราจะเป็นคนที่ เก็บทุกอย่าง
อืม
คือเพื่อนก็ไม่ปรึกษา <laughs> ความเข้าใจก็ไม่ปรับ
เออ
พ่อแม่ก็ไม่บอก <laughs> คือแบบเพราะเราเป็นคนแบบนิสัยแบบเก็บอะไรเงี้ย
คือเก็บไว้คนเดียวเลย
ใช่ๆมันก็เลยแบบก็จะมีแบบเพื่อนบางคนที่คอยสังเกตที่คอยรู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะแบบรู้เข้าใจแต่ก็จะมีบางส่วนที่เพิ่งมาทราบพร้อมๆกัน
เออแล้วเพื่อนเขาเป็นห่วงเราไหมเพราะว่าด้วยความเราเป็นคนไม่ค่อยพูดไม่ค่อยบอกอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีบอกเหมือนกันว่าเออถ้าเกิดมีอะไรต่อไปนี้ก็คือให้แบบพยายามพูดออกมาอย่าเก็บเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ แต่มันไม่ได้มีแบบเอฟเฟกต์กับตัวเราใช่ไหมครับการที่เราแบบไม่ได้บอกคนรอบตัวหรือคนสนิทอะไรอย่างเงี้ย
เนื่องจากว่าเราเป็นคนที่จัดการกับความรู้สึกของตัวเองได้ค่อนข้างเก่ง คือพอรู้สึกว่าแบบเออเริ่มเครียดเริ่มแบบ มีอะไรที่แบบไม่ถูกใจอะไรเงี้ยเราก็ จะมีวิธีการทำให้เราตัวเราเองแบบสบายใจขึ้นอะไรเงี้ยพอมันทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆมันก็เลยรู้สึกว่าแบบบางทีแบบสิ่งนี้มันเป็นเรื่องเล็กก็เลยแบบมองข้ามอะไรไปได้
เออ
ตอนมีอักษรย่อออกมาเราตกใจไหม อักษรย่อข่าวว่า
อ๋
เป็นแบบว่าเราว่า
อ ตกใจไหมเหรอคะก็ไม่ได้ตกใจแต่ก็แค่แบบ รู้สึกว่าไม่ได้อยากจะออกมาพูดเพราะว่าปกติเนี่ยเราจะไม่ใช่คนที่แชร์เรื่องส่วนตัวอะไรอย่างงี้อยู่แล้วแล้วก็ไม่ใช่เรื่องที่เราแบบภูมิใจ
เออ
ในการที่จะแบบบอกต่อ
เออก็เลยรอวันที่พร้อมมีโอกาสดีกว่าแล้วค่อยพูด
ใช่ก็แบบรอจังหวะรอเวลาอะไรต่างๆให้แบบเพราะมันเป็นเรื่องของหลายฝ่ายอะไรเงี้ยให้ทุกคนแบบรู้สึกแบบสบายใจ
อา
ให้ได้ก่อนอะไรเงี้ย
ขออนุญาตถามพี่เบ้มันเป็นเพราะแบบไลฟ์สไตล์หรือเปล่าที่ทำให้เราตัดสินใจแบบโสด ไลฟ์สไตล์ที่มันประมาณ
ไลฟ์สไตล์จริงๆมันก็ปรับได้หมดอะค่ะจริงๆตอบไม่ถูกเลยอะเออมันอาจจะเป็นเรื่องของแบบความรู้สึกด้วยแล้วก็สิ่งที่มันแบบสะสมมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อืมหลายคนก็ช็อกเหมือนกันเพราะแบบว่าก่อนหน้านี้ก็คือแบบก็ไม่คาดคิดว่าจะเป็นคู่พี่เบ้อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าผ่านมาแล้วตอนนี้คือทุกอย่างมัน100%ไหมคะกลับมาแบบ
มาแล้ว
100%หรือยัง
ใช้ชีวิตได้ปกติ
ชีวิตก็100%ค่ะ100%เหมือนเดิม <laughs>
มันสามารถเริ่มใหม่ได้ไหมพี่เบ้หรือว่าเราพอแล้วเรื่องนี้เรื่องความรักเอาไว้ก่อน
ไม่พอพออะไร <laughs> พูดไป
<laughs> เหรอไม่พอก็คือสามารถเปิดใจได้เลย
เราก็เหมือนจริงๆแล้วหลักๆเนี่ยเราอยู่ได้ด้วยตัวของเราเองได้
อืม
แต่ว่าคือเราก็ไม่ได้ปิดกั้นว่าจะไม่คุยกับใครเลยชีวิตนี้จะแบบว่าครองโสดอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยคือปล่อยให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามธรรมชาติเป็นตามจังหวะของมันอะไรเงี้ยเออเพราะแบบเราก็แบบเรียนรู้ในอดีตที่ผ่านมาแล้วถ้าเกิดว่าเราไป plan ไปเร่งไปแบบตั้งเป้าหมายว่า
อา เดี๋ยวต้องเท่านี้เท่านี้
ตอนนี้ต้องแต่งงานคบงี้กี่ปีต้องแต่งงานหรือว่าต้องทำอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะแบบจังหวะไม่ดี
เออ
มันมีผลกับการตัดสินใจกับความรักครั้งใหม่ในอนาคตไหม
ครั้งใหม่
ก็มีค่ะทุกๆเรื่องที่ผ่านมาก็เป็นประสบการณ์ชีวิต
อืม
ให้เราแบบโตมากขึ้นให้เราได้เรียนรู้อยู่แล้ว